สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆมีค่าจะส่งห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับ มาครับพี่ๆบอนด่างบอนป้ายสวยๆคือเก่าครับพี่ต้นใหญ่ทั้งหน้าด้านหน้านี้ครับพี่กระถางแปดนิ้วลูกไม้เมล็ดหน้า ขาวชมพูใบใหม่ทองครับพี่หลอดใหม่ก็จึ้งมากนี่กระถางแปดนิ้วครับ ใบใหญ่ๆเท่าฝ่ามือลูกไม้พร้อมเมล็ดนะพี่กระถางแปดนิ้วเนาะกระถางแปดนิ้ว กระดูกม่วงเข้มปัดสวยครับพี่นี่หลอดใหม่ หลอดใหม่แจ่มออกมาเลยกระถางแปดนิ้วลูกไม้เมล็ดนะครับ หนึ่งพัน บาทครับพี่ใบใหญ่ๆหน้าเทพๆอารมณ์ประมาณว่าขายสิทธิ์ครับพี่ <laughs> ขายสิทธิ์จดชื่อได้นะอันนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อต้นนี้ นี่ทางฝักได้หน้านี้ประมาณสัก น่าจะต้นเดียวนะพี่เนี่ยเนาะ นี่ หนึ่งพันบาทครับลูกไม้เมล็ดหน้าสวยชมพูทองแจ่มๆจ้าเนี่ยใบล่าสุดใบนี้เลยล็อตใหม่มาแล้วด้านนี้ ไก่ด่างครับพี่ไก่ด่างจ้าด่างขาวเหลืองไก่ดาราจักรครับผมไม้ใหม่ไก่ใหม่นี่ บอนตับไก่เม็ดสวยๆจากไก่ด่างขาวเหลืองไก่ ดาราจักรสามร้อยห้าสิบครับผมกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วใหญ่ๆสวยๆไก่ดาราจักรนะครับ สามร้อยห้าสิบด้านนี้มณีล้อมเพชรหน้าส้มกระถางห้าครับเดี๋ยวนะนี่ มณีล้อมเพชรครับพี่หน้าส้ม นี่หน้าส้มกระถางห้านิ้วหน้าส้มกระถางห้านิ้ว สวยมากสวยมาก สี่ร้อยห้าสิบจ้ะสี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชร หน้าส้มนี่ชมพูออกส้มนะพี่ตอนนี้สวยมากนี่ใบไม้เปิดแบบมี มีด่างเลือดหมูออกตรงนี้ด้วยนะพี่เนาะ เออสวยสวยสวยตัวนี้ สวยเปียกไหมเหมือนใครสี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรแผงหน้าส้มสวยๆจ้ะด้านนี้สาวนครชัยศรีกระถางหกนิ้วครับ สาวนครชัยศรีหน้าทอง กระถางหกนิ้วใหญ่มากใหญ่มาก ใช้คำว่าใหญ่มากนี่ยกไอ้โดพี่นี่ ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากสาวนครชัยศรี ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบครับพี่ไซส์แม่พันธุ์เลยอันนี้ใหญ่จริงนี่หลอดใหม่มาอีกแล้วเห็นไหม โตไว โตไวและใหญ่มากสี่ร้อยห้าสิบอ่ะสาวนครชัยศรีตอนนี้หน้าทอง สวยๆหลอดใหม่ออกมาแจ่มๆจ้ะกระถางหกนิ้วใหญ่ๆเบิ่มๆเลย แล้วก็ด้านนี้ด่างสวยๆณเมืองนนท์หน้าแผงนะครับพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงหวานหวานสวยเลยกระถางหกนิ้วเช่นกันครับพี่ สามร้อยจ้ะณเมืองนนท์แผง สามร้อยสวยๆต้นนี้ ด้านนี้ อ่าสุดรักสุดรัก สุดรักด่างสวยเลยสุดรักด่างสวยสุดรักด่างสวยจ้ะโอ้โหด่างเทพๆว้าวๆเลย สุดรัก สองร้อยห้าสิบบาทครับหน้าเทพๆแบบนี้มีต้นเดียว <laughs> มันไม่ค่อยด่างให้ครับพี่เนี่ยจะตัวจะได้ด่างเทพๆแต่ละแต่ละต้นแบบนี้นะครับ สุดรักสองร้อยห้าสิบกระถางห้านิ้วครับกระถางห้านิ้ว แก้วเกษราแก้วเกษราด่างสวยเม็ดเริ่มมาแล้วจากกระถางหกนิ้วใหญ่ๆสวยๆเช่นกันฮับครึ่งฮับครึ่ง สองร้อยห้าสิบครับแก้วเกษราแก้วเกษรา อันนี้ก็นารีบุรพากระถางหกครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนารีบุรพากระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้ เทพเทวาครับพี่ป้ายนะป้ายนะเทพเทวาเพื่อไม้เขียวป้ายแดงจ้ะ เทพเทวาเทพเทวา สองร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า เทพเทวาสวยๆอ่ะณเมืองนนท์มีตรงนี้หน้าชมพูทองอีกต้นครับพี่สามร้อยสวยๆณเมืองนนท์แผง หน้าชมพูทองต้นใหญ่ๆกระถางหกนี่กระถางหกนิ้วอันนี้ หกนิ้วสามร้อยแล้วก็ชมพูพานคลองเมืองครับไม้เก่าไม้เก่า ไม้เก่าพื้นไม้เขียวป้ายชมพูครับพี่ชมพูพานคลองเมืองกระถางหกนิ้วสามร้อยจ้ะ ไม้เก่าหายากป้ายป้ายสวยๆชมพูแบบนี้ แล้วก็มีเก้าทับครับพี่เก้าทับหน้าแดงทองใบใหม่เปิดทองกระถางหกเช่นกัน หลอดใหม่มาแล้วจ้ะกระถางหกใหญ่ๆเก้าทับสามร้อยห้าสิบ เก้าทับสามร้อยห้าสิบอ่ะด้านโน้น มีเดี๋ยวนะผมเปิดนะ ทับทิมทองครับพี่เห็นทับทิมทองต้นหนึ่ง ทับทิมทองกระถางห้านิ้วครับพี่ทับทิมทองสองร้อยห้าสิบจ้ะ ทับทิมทองด่างสวยๆ นี่ ด่างทองมาแล้วสวยๆจ้ะทับทิมทองกระถางห้าสองร้อยห้าสิบด้านนี้สาวนครชัยศรีหน้าชมพูครับพี่หน้าหวานหน้าหวานอันนี้กระถางห้านิ้ว สาวนครชัยศรีหน้าหวานสามร้อยห้าสิบจ้ะ สามร้อยห้าสิบแล้วก็มีไม้ใหม่ตัวนี้ชื่อว่าผีเสื้อพฤกษาครับ เป็น ไม้ ใบผีเสื้อเม็ดแดงสวยๆจ้ะชื่อว่าผีเสื้อพฤกษาครับพี่ดูใบใหม่โอ้โห เม็ดแดงเข้มปัดนี่ทรงใบเหมือนผีเสื้อกำลังปีก กำลังกลางปีกบอยบินนะพี่ชื่อว่าผีเสื้อพฤกษาเนาะสามร้อยบาทกระถางห้านิ้วครับพี่ สวยโตมาสวยมากโตมาสวยมากใบเหมือนผีเสื้อเลยครับพี่ใบเหมือนผีเสื้อเลยชื่อว่าผีเสื้อพฤกษานะครับต้นนี้สามร้อยบาทสวยๆจ้ะ แล้วก็อ่ามีมณีล้อมเพชรอ่ามณีล้อมเพชรหน้าหวานกระถางหกนะจ๊ะ มณีล้อมเพชรหน้าหวานกระถางหกนิ้ว หน้าแผงแผงหวานชมพูฮาร์ฟเครื่องนะพี่สี่ร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชร หน้าหวานกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วสวยๆแล้วก็อ่าตรงนี้เป็น นพเก้าไม้หน่อฟอร์มกอครับพี่มีสองต้นในกระถาง สองต้นกระถางนี้สามต้นเลยเป็นไม้หน่อที่ปลูกรวมนะพี่เนาะเอาเอ่อปลูกรวมทำฟอร์มกอ สามร้อยบาทจ้ะนพเก้าไม้หน่อฟอร์มกอกระถางหกนิ้วสองต้นอันนี้กระถางนี้มีสามต้นเลยสามร้อยบาทครับพี่ สามต้นในกระถางเลยสามต้นในกระถางฟอร์มกอไม้หน่อ สวยๆจ้ะ อ่ามาตรงนี้กันบ้างครับพี่ อันนี้ก็ อ่าตัวนี้ตัวนี้กระถางห้านิ้วตัวนี้ตัวนี้ด่างเหลืองสวยครับพี่ลูกไม้ผ่าลูกไม้ผ่าด่างเหลืองสวย ต้นนี้ ด่างใบใบล่างด่างขาวนี่พี่โตมาเริ่มออกเหลืองกัดเป็นแดงสวยเลย สามร้อยบาทจ้ะลูกไม้ผ่าด่างสวย ขาวเหลืองเม็ดแดง แล้วก็ตอนนี้เมืองเกาะเกร็ดครับเมืองเกาะเกร็ด ด่างเทพๆกระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วโอ้หลอดใหม่หลอดใหม่ หลอดใหม่แจ่มแจ่มหลอดใหม่แจ่มแจ่มเมืองเกาะเกร็ดสามร้อยนะครับพี่ตอนนี้ฟอร์มกระถาง ห้า นิ้วกระถางห้านิ้วด่างเทพๆหลอดใหม่ก็แจ่มด่างสวยออกมาเลยจ้า ด้านนี้มีหลวงตาหลวงตาใครจะนิมนต์หลวงตาเข้าบ้านเรียนเชิญจ้าสาธุสาธุเลยไหมหลวงตาเมืองหลวงตาเมืองด่างเทพๆสวยๆครับพี่กระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้ว นี่หลวงตาเมือง หน้าแจ่มจึ้งจึ้งหลวงตาเมืองสี่ร้อยจากกระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้ว นี่ฟอร์มด่างเทพๆใบดกๆนะครับหลวงตาเมือง สี่ร้อย มาทางนี้ก็จะเป็นอ่า เดี๋ยวผมดูให้อ่ะน้ำเมืองนนท์แล้วกันพี่เอาไม่ค่อยมีมาปล่อยหน้าปกติปล่อยแต่หน้าแผงเพราะว่าหน้า original เนี่ยอันนี้คือหน้าเมืองนนท์หน้า original คือหน้าด่างชมพูครับพี่จะเป็นไม้ต้นหนึ่งที่ทำยาก คล้ายคล้ายกับมณีล้อมเพชรเลยเพราะว่ามณีล้อมเพชรจะทำหน้า original ยากเช่นกันครับพี่น้ำเมืองนนท์ก็เช่นกัน หน้าแผงจะค่อนข้างนะพี่ไม่ใช่ว่าทำง่ายแต่คือค่อนข้างง่ายกว่าหน้าปกติแบบนี้ นี่อันนี้คือน้ำเมืองนนท์หน้าปกตินะพี่น้ำเมืองนนท์หน้าปกติปกติ ผมจะทำแต่หน้าแผงใช่ไหมหน้าปกติมันทำยากครับพี่มันไม่มันไม่ค่อยด่างให้ อ่ะปล่อยหน้าด่างหวานๆแบบนี้นะพี่ณเมืองนนท์สองร้อยห้าสิบจ้ะ สองร้อยห้าสิบหน้าดั้งเดิมหวานๆอ่ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวให้ดูต้นที่สองครับพี่ ต้นที่สองนี่ตัวนี้ผมยกไม่ถึงอ่ะผมยื่นกล้องมานี่ ต้นที่สองฟอร์มกระถางสีเช่นกันครับพี่ใบดกๆหน้าด่างสวยๆนี่ดูใบล่างเห็นไหมฮาฟครึ่งเลยครับพี่ น้ำเมืองนนท์หน้า original หน้าปกตินะครับต้นที่สองอ่ะสองร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่ สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ ต้นที่สองต้นที่สองต้นที่สองอ่ะโทรมาแจ้งต้นได้นะพี่โทรมาแจ้งต้นได้เนาะต้นที่หนึ่งต้นที่สองนะอ่ะ แล้วก็จะมีต้นนี้ อ่าหน้าเมืองนนท์ หน้า original หน้าปกติอีกต้นครับพี่ต้นที่สามแล้วกันต้นที่สามอันนี้ต้นที่สามนี่ก็หน้าหวานสวยจัดเลยหน้าหวานสวยจัดเลย ต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามอ่ะ จัดไป เดี๋ยวมาดูทางฝั่งฝั่งนี้กันบ้างครับพี่ดูทางฝั่งนี้กันบ้าง ด้านนี้เป็นไม้ใหม่ครับพี่โอ้ใบใหม่เปิดด่างเหลืองสวยเลย ชื่อว่าเทพชุมนุมครับเทพชุมนุมเทพชุมนุมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว นี่ด่าง ขาวสวยๆใบใหม่เปิดเหลืองเลยเปิดเหลืองเลยเป็นอารมณ์ด่างป้ายขอบใบเข้าไปนะครับพี่อารมณ์ด่างป้ายขอบใบเข้าไปใบใหม่เปิดเหลืองสวยเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เทพชุมนุมเทพชุมนุม ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ห้าร้อยห้าสิบเนาะเทพชุมนุมต้นใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์เลยสวยๆครับพี่สวยๆเลี้ยงอีกหน่อยได้หน่อเลยต้นนี้ เทพชุมนุมห้าร้อยห้าสิบ ด้านนี้มณีล้อมเพชรใหญ่ครับอันนี้หน้า original มณีล้อมเพชรหน้าปกติกระถาง ห้าจุดห้า แต่คือมัน up ลงสิบได้สบายเลยครับพี่ up ลงสิบได้เลยต้นใหญ่มากใบเท่าฝ่ามือเลยครับพี่ต้นใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า มณีล้อมเพชรหน้า original ดั้งเดิมทำด่างยากเหมือนกันพี่ต้นนี้แบ่ง หนึ่งพัน บาทครับ ไซส์แม่พันธุ์ไม้มีหัวครับพี่ไม้มีหัว หนึ่งพัน บาท มณีล้อมเพชรใหญ่ๆหน้า original คือ ไซส์นี้นี่คือเลี้ยงล้อหน่อแล้วพี่เลี้ยงเลี้ยงล้อหน่อเลี้ยงล้อหน่อ หนึ่งพันสวยๆ มณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชรอ่า แล้วก็อ่ะมีมีตัวนี้มณีล้อมเพชรกระถางห้านิ้วครับพี่หน้า original ไซส์นี้แบ่งสี่ร้อยห้าสิบครับไซส์เล็กไซส์เล็ก ไม่เล็กมากครับพี่ไซส์กลางๆไซส์กลางๆอ่ะไซส์กลางๆสี่ร้อยห้าสิบครับพี่กระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วอันนี้ก็สวยจัดหน้า original ทำยากทำยากครับพี่ ตอนนี้ใบกลม ใบกลมด่างเหลืองหยกจักรพรรดิจ้ะหยกจักรพรรดิไซส์โตโตไซส์โตโตใบกลมสวยมากนี่ด่างเปิดด่างเหลืองมาเจมเจมโตมาสวยมากครับพี่หยกจักรพรรดิสี่ร้อยห้าสิบจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบหยกจักรพรรดิด่างเหลือง ต้นนี้เศรษฐีเรือทองใครอยากเป็นเศรษฐีครับพี่ต้นนี้เลยชนะสี่ชนะสี่ใช่ไหมเศรษฐีเรือทองครับเศรษฐีเรือทองสามร้อยบาท ฟอร์มสวยใบดกๆด่างเทพๆจ้ะ นี่เปิดหน้าเหลือง โอ้พื้นไปแบบกระดูกชมพูสวยมากครับพี่เศรษฐีเรือทองสามร้อยเศรษฐีเรือทอง มา มาทางฝั่งนี้กันบ้างครับพี่จัดไปครับพี่ใหญ่ๆหน้าหวานโชคล่ำซำกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไซส์ใหญ่ต้นนี้มีหน่อแล้ว <laughs> นี่ใบใหญ่มากหน้าหวานมากครับพี่ โชคล่ำซำโชคล่ำซำโชคล่ำซำเนี่ย หน่อตอนนี้มี หนึ่งหน่อหนึ่งหน่อนี่นู่นหน่อหน่อครับพี่เห็นไหมใบหน่อใบใบหน่อกลางมาแล้วครึ่งหนึ่ง ต้นแม่ก็หลอดใหม่ก็มาแล้วสวยๆครับพี่ ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก โชคล่ำซำ อ่าต้นนี้มีหน่อแล้วสามร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่สามร้อยห้าสิบเนาะจัดไปแบ่งกันแบบไม้มีหน่อมีหน่อด้วยต้นนี้ต้นใหญ่ ไซส์แม่พันธุ์มีหัวมีหน่อสามร้อยห้าสิบจ้ะ โชคล่ำซำ หน้าสวยหวานเจี๊ยบอ่า ต้นนี้เดทินี่เดทินี่ไม้ใหม่ไม้ rare ตัวใหม่จ้ะด่างสวยใบออกกลมๆป้อมๆแล้วพี่สวยมาก นี่กระดูกเข้มๆหน้าด่างชมพู ชมพูเหลืองครับชมพูเหลืองใบใหม่ออกเหลืองทองเลยต้นใหญ่มาก เดทินี่เดทินี่ ต้นนี้อ่ะ สวยๆต้นใหญ่ๆสี่ร้อยบาทจ้ะเดทินี่ไซส์ใหญ่ๆกระถางหกนิ้ว ใหญ่เบิ่มๆกันเลยใหญ่เบิ่มๆกันเลยไม้ใหม่ไม้ rare จ้ะไม้ใหม่ไม้ rare เดทินี่นะจ๊ะ แล้วก็มี อึ๊บนะ เอ่อต้นนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้เมล็ดด่างลูกไม้เมล็ดด่างสวยฟอร์มกอลูกดกดกนี่ต้นนี้ หน่อเพียบหน่อเพียบ ลูกเต็มคอด่างสวยๆด้วยครับพี่นี่เห็นไหม นี่หลอดด่างออกมาเลยหลอดด่างหลอดให้เต็มเลยไม่รู้กี่ต้นต่อกี่ต้นประมาณสักสี่ห้าต้นในกระถางครับพี่ดูดูหน้าแม่ ด่างสวยๆเม็ดแจ่มๆจ้ะลูกไม้เมล็ด ฟอร์มกอต้นนี้ สวยคุ้มๆหนึ่งพันบาทจ้ะ หนึ่งพันบาทต้นใหญ่มากครับพี่ต้นใหญ่มากกระถาง ห้าจุดห้า ต้องอัพลงแปดลงสิบได้สบาย นี่แม่หน้าสวยมากลูกไม้พอเมล็ดนะครับหนึ่งพันลูกไม้เมล็ดของที่สวนสวยๆจ้ะฝากไปด้วยนะจ๊ะ ด้านนี้เป็นลูกไม้แยกหน่อจ้าเป็นลูกไม้ที่แยกหน่อมาจากต้นแม่ที่เป็นเมล็ดนะครับพี่แยกหน่อมาที หน้าด่างออกชมพูแดงสวยมากดูหลอดใหม่ นี่แจ่มๆเลยลูกไม้แยกหน่อครับต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบลูกไม้แยกหน่อ มีหน่อเดียวนะครับพี่พี่หน้าสวยๆเข้มๆ ออกชมพูเข้มออกอมออกไปทางแดงแล้วเนาะออกไปทางแดงแล้วต้นนี้ นี่ ทรงใบสวยแข็งแรงครับพี่หลอดใหม่แจ่มจึ้งมากด้านนี้เป็นเทพชุมนุมเทพชุมนุมต้นใหญ่ๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับสี่ร้อยห้าสิบเปิดด่างมาแล้วสวยๆ เทพชุมนุมเทพชุมนุมเอ้ย เมืองนครชุม <laughs> ขอไปครับพี่พี่ มันชุมๆกันนุ่มๆเหมือนกันเนาะ เดี๋ยว ผมก็อะไรว่าชุมๆนุ่มๆอ๋อเมืองนครชุมขออภัยพี่ทุกท่านนะพี่ต้นก่อนอันนี้ผมพูดขึ้นไอ้ต้นนั้นไป เทพชุมนุมอ่ะต้นนี้เมืองนครชุมครับพี่มันชุมๆนุ่มๆคือกันนะ <laughs> ขออภัยด้วยจ้าอ่ะต้นนี้เมืองนครชุมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เปิดด่างเปิดป้ายมาแล้วสวยๆสี่ร้อยห้าสิบจ้ะต้นที่หนึ่งและต้นที่สองต้นนี้ครับพี่นี่ป้ายลึกเลย สวยต้นใหญ่มากใบมิดฝ่ามือสี่ร้อยห้าสิบเช่นกันจ้ะเมืองนครชุม นี่ให้ดูด้านข้างครับพี่เมืองนครชุม ต้นที่สองอ่ะสี่ร้อยห้าสิบจ้ะต้นใหญ่ๆหน้าสวยๆ อ่า ต้นนี้ลูกไม้ผ่าครับลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นใหญ่ต้นใหญ่เลยนะ กระถางหกนิ้วครับพี่ นี่หน้าหวานมากเลยต้นใหญ่ ลูกไม้ผ่าด่างสวยตัวนี้สามร้อยห้าสิบครับ สามร้อยห้าสิบลูกไม้ผ่า ด่างสวยหน้าหวานๆเม็ดชมพูหวานเจี๊ยบจ้ะ กระดูกชมพูเข้มมากกระถางหก นิ้วต้นใหญ่ๆ หน้าสวยมากสามร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้ลูกไม้ผ่า ด่างสวยเนาะ แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวผมว่าเห็นว่าน้องก้อยจะเอาไว้เอาดอกนะพี่เพราะว่าเป็นลูกไม้เมล็ดที่สวนเหมือนกันแล้วก็เปิดหน้าเปิด หน้าทองมาเนาะ ด่างชมพูเข้มมากแล้วก็มีความสะโพกทองแบบนี้พี่ต้องให้ลูกกำเนิดลูกเทพแน่นอนต้นนี้ <laughs> แล้วสายตาลักเหลี่ยมครับพี่เดี๋ยวเลี้ยงรอดอกเดี๋ยวเลี้ยงรอดอกเออเลี้ยงรอดอก มาแน่นอนมาแน่นอนแม่นี้อ่ะราศีสิงห์ครับตับราศีก็หน่อยหนึ่งในสิบสองราศีหน้าสวยเทพๆต้นนี้ครับพี่ราศีสิงห์เจ็ดร้อยบาท กระถาง ห้านิ้วครับพี่ด่างทุกใบไม่มีหลุด นี่หน้าด่างขาวอมชมพูนะพี่อมชมพู ออกเอ่อม่วงม่วงเลยนี่เห็นไหม เมินออกม่วงม่วงสวย ราศีสิงห์ครับเจ็ดร้อย แล้วก็สีกาญจนาภิเษกกระถางห้าเช่นกันครับพี่หน้าหวานหวาน น้ำตาลชิดซ้ายหันแนะสี่ร้อยห้าสิบครับพี่สีกาญจนาภิเษกเจนสองหน้าหวานหวาน นี่ป้ายชมพูหวานเจี๊ยบขอบทองจ้ะ สีเลิกงามต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไซส์ใหญ่ เม็ดสีเริ่มมาแล้วครับพี่ไซส์แม่พันธุ์เลยไซส์ตั้งแม่ ไซส์ตั้งแม่เป็นแม่พันธุ์ที่ดีแน่นอนหลอดใหม่ หลอดใหม่มาแล้วจ้ะนี่ดูใบเขาครับพี่ สะดือแดงเม็ดสีเริ่มมาป้ายเหลืองแจ่ม สวยๆอนาคตไกล เป็นแม่ที่ดีแน่นอนเจ็ดร้อยห้าสิบจ้ะสีเลิกงามต้นนี้ครับพี่แจ่มแจ่มเลี้ยงรอหน่อได้เลยจ้า อ่ะ เศรษฐีเงินล้านป้ายหรือว่าอ่าปราสาททองด่างที่เขาเรียกกันในปราสาททองปราสาททองเศรษฐีเงินล้านต้นนี้เลยครับพี่คือไม้ต้นเดียวกัน เศรษฐีเงินล้านป้ายสวยๆกระถางห้าครับพี่สามร้อยบาท หลอดใหม่มาแล้วแจ่มจริง นี่ฟอร์มใหญ่สวยๆป้ายแจ่มๆครับพี่สามร้อยเศรษฐีเงินล้านนะครับอ่ะ ไปไม้ใหญ่ปิดท้ายต้นนี้ครับพี่ ต้นนี้ต้นนี้ ใหญ่ของแท้ใหญ่ของแท้ นี่ <laughs> ใหญ่ของแท้ เทวีสุริยาหน้า original ชมพูสวย จึ้งจึ้งพร้อมหน่ออีกประมาณสักสามหน่อครับพี่ดูหน่อให้ดูหน่อนี่กระถางแปดนิ้วนะครับกระถางแปดนิ้วหน่อฮับครึ่งฮับครึ่ง สวยสวย ฟอร์มกอ ฟอร์มกอเลยสวยใบแข็งมากครับพี่ไม่ต้องค้ำเลี้ยงนอกตู้ได้สบายมากใบแข็งก้านแข็งต้นใหญ่มากกระถางแปดนิ้วให้ดูมือผมนี่เล็กไปเลย หนึ่งพันแปดร้อยบาทจ้ะเทวีสุริยาแบ่งแม่พันธุ์พร้อมหน่อไปเลยต้นนี้ นี่สวยอลังการงานสร้างครับพี่ นี่ ต้นนี้ไม้อายุอายุไม้นี่ จะเกือบจะร่วมปีนะพี่จะร่วมปีเนาะ นี่เอาไปเลี้ยงแบบนี้ให้ยกให้เลยที่พี่สวยๆหนึ่งพันแปดร้อยบาทเทวีสุริยาหน้า original สวยๆจ้ะอ่ะ โปรสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดฝากไว้ด้วยนะคะพี่สองสามสี่บารมีบอนเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับไอ้ต้นนี้ต้นนี้สาดกล้องมาเจอพอดีครับพี่ อ่าหน้าเมืองนนท์หน้าแผงกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่หน้าหวานมากหน้าหวานมากสามร้อยบาทจ้ะทิ้งท้าย ก่อนไปในคลิปนี้ครับพี่สามร้อยหน้าเมืองนนท์หน้าแผงต้นนี้สวยมากสวยมากฮับครึ่งฮับครึ่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ